อ่าชุดอะไรลูก อ่าชุดอะไรโอ้ อ่า ธรรมดาเลยของชั้นต่อไปชุดวิทยาศาสตร์แห่งชาติของเรา ของโรงเรียนไตรคามวิทยา โอ้โหเปิดตัวสุดอลังการเลยนะครับอลังการมาก อ่าแต่ละชุดก็มีความมีไอเดียนะครับที่สร้างสรรค์ผลงาน นะครับตามไอเดียของแต่ละชั้นตัวเองออกมา และก็คัดสรรนางแบบและนายแบบออกมาได้อย่างโอ้โหลงตัว ทั้งหล่อและสวย นะครับและตามรายจัดมาจัดมา สำหรับชุดที่หนึ่งนะครับของพี่มัธยมสามปีที่สาม โดยนางแบบนะครับพี่โดนัทรินดา อนันตสุขครับ เอาขอเสียงปรบมือให้กับพี่มอไซเคิลโอ้โห ต่อไปนะครับพี่มสองครับพี่ณัฐวรา โอ้โหว่างั้นนะครับ อ่าชุดนี้นี่ใส่ ออกแบบมาได้อย่างสวยสดงดงามส่งประกวดโดยคุณครูยุพาบรหนึ่งครับอ่านางแบบของเราวันนี้ก็คือพี่แมนยูไปขโมยจากปากหมามาหรือเปล่า เออ กระสอบปุ๋ยนะครับตราวัวแดง ติดเหลือบาทหน้าคุณไกวันนะครับนี่ ไม่ธรรมดา ชั้นป ห้า มาแพ็คคู่ครับอ่า พี่นิชาและพี่ ลูกแก้วครับนี่ไม่ธรรมดาครับมาแพ็คคู่แบบชุดเก๋ไก๋สไลเดอร์ทั้งถุงพลาสติกนะครับ มาตัดเย็บนะครับอย่างสวยใส อ่าอย่างสวยงามนะครับเป็นไอเดียที่ไม่ธรรมดาเลยนะครับ อ่าและบวกกับได้นางแบบชุด อ่า ศาลพระภูมิ <laughs> ไม่ธรรมดา อ่าเป็นนักเรียนที่มีบ้านตั้งแต่อายุยังน้อย นะแต่ครูเพิ่งรู้นะครับไม่ใช่บ้านนะชุดที่ไม่ธรรมดา อ่า ครูสังเกตจากไหนว่าเป็นศาลพระภูมิเพราะข้างบนมีธูปด้วย <laughs> เออชุดอย่างสวยงามนะครับ อ่าชั้นป สาม อ้าว ท่านผู้ชมขอหมวกเลยให้หมวกเลย คือมาใส่หมวกไปนั่นแหละ อ่าเอาหมวกไปด้วยพวกเอาหมวกไปด้วย โอ้ย เอาหมวกเป็นส่วนหนึ่งของชุดของเรานะครับอ่า และต้องระมัดระวังให้ดีนะมีการนำ กระส อบปุ๋ย อาปสองครับนี่โอ้โหมาแบบแพ็คคู่ สวยงามมากทีเดียว คุณตาน่าจะกินกาแฟทุกวัน บวกกับได้ความน่ารักของ เพื่อนๆนะครับชั้น ต่อไปครับชั้นปหนึ่ง อ่าปรบมือให้กับปหนึ่งหน่อยโอ้โห นะครับนะแบบตัวน้อยนะครับพี่ไปหมอน กับพี่อะไรเนาะ ได้อย่างลงตัวเลยทีเดียว นะครับโอ้โหสวยงามน่ารักเลยนะครับ บวกกับความน่ารักของน้องปหนึ่งเนี่ยไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา และชั้นเอ ไม่ธรรมดาครับยี่ โอ้โห มีแฟนคลับเยอะนะครับมี เอฟ ซี ซี เอฟ เอฟ ซี เยอะเลย อ่าโอเคสุดยอดเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวขอทางหน่อยครับขอทางหน่อย โอ้โหอ้าว เอาขอเสียงปรบมือให้กับนักรีไซเคิลของเราหน่อยโอ้วันนี้นี่ไม่ธรรมดาดาราของเรา อ้าวโอ้อ้าว มามากลับมาคืนกลับมาคืนพี่โดนัทกลับมาคืนลูกวนกลับมาคืนวนกลับมาคืน วนกลับมาคืนก่อนลูกวนกลับมาคืนก่อนโอเคโอเคอ่าเดินอ้อมไปเดินอ้อมมาเดินอ้อมได้อ่ะ อ่านักแสดงขึ้นบนเวทีประเด็นครับ อ่าเราจะมีคำถามสักนิดหนึ่งนะครับนะเป็นคำถาม เพื่อจะถาม อ่า อ่าโอเคครับอ่าคราวนี้เดี๋ยวตอนนี้คณะกรรมการก็กำลัง